ใกล้จะหน้าหนาวกันแล้ว สาวๆมีวิธีการดูแลผิวหรือยังคะ วันนี้ Anything TV มีสูตรบำรุงผิวมาฝากสาวๆกันด้วยค่ะ ส่วนผสมหลักของเราคือ กากกาแฟ กากกาแฟที่เขาทิ้งตามร้านกาแฟสดนั้นมีประโยชน์นอกจากจะช่วยดูดกลิ่นในตู้เย็นหรือห้องเราแล้ว ยังสามารถช่วยผิวเราชุ่มชื้นด้วยค่ะ เนื่องจากในเมล็ดกาแฟนั้นมีน้ำมัน จะช่วยให้ผิวเราชุ่มชื้นและนุ่มมากขึ้นค่ะ เรามาเริ่มกันที่สูตรที่หนึ่งเลยค่ะ ส่วนผสมของสูตรที่หนึ่งคือ กากกาแฟ โยเกิร์ตรสธรรมชาติ เริ่มกันที่นำกากกาแฟที่เราเตรียมไว้นะ มาผสมกัน ยีให้มันเป็นผงๆก่อนค่ะ พอได้เป็นผงประมาณนี้แล้ว ให้นำโยเกิร์ตใส่เข้าไปค่ะ โยเกิร์ตนะคะจะช่วยทำให้ผิวเราชุ่มชื้นและนุ่มมากขึ้นค่ะ ใส่ไปสักประมาณห้าช้อนค่ะ จากนั้นนะคะให้นำส่วนผสมทั้งสองอย่างมาคนให้เข้ากันค่ะ ถ้าสมมติว่าเนื้อครีมมีความเข้มข้นสูงแนะนำว่าให้ใส่โยเกิร์ตไปอีก ประมาณสักช้อนสองช้อนค่ะ คนให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สูตรที่หนึ่ง มาลองขัดกันเลยค่ะ ป้ายลงไปในแขนเรา นวดไปเรื่อยๆค่ะ เป็นการกระตุ้นให้เลือดไหลเวียนดียิ่งขึ้น เพราะการนวดนั้นน่าจะช่วยให้ผิวเราดูกระจ่างใสยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แนะนำว่าให้ถูตอนอาบน้ำจะดีที่สุดค่ะ สูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันนะคะ จากนั้นทิ้งไว้ สิบห้า นาทีค่ะ เมื่อครบ สิบห้า นาทีแล้วให้ล้างออกค่ะ ล้างด้วยน้ำอุ่นค่ะ จากนั้นเช็ดด้วยผ้าสะอาด นี่ ผิวดูนุ่มยิ่งขึ้นค่ะ ดูนุ่มมากขึ้นนะ แล้วก็ รู้สึกได้ว่าพอจับไปเหมือนมีน้ำมันเหมือนเราทาโลชั่นธรรมดาเลยเนี่ยแหละ แล้วเราไปต่อกันที่สูตรที่สองค่ะ ส่วนผสมของเราก็จะมี กากกาแฟ น้ำผึ้ง แล้วก็มะนาวค่ะ เรามาเริ่มผสมกันเลยนะคะ เริ่มจากเทน้ำผึ้งลงไปในกากกาแฟค่ะ อันนี้อัตราส่วนแล้วแต่ผิวของแต่ละคนหรือว่าปริมาณที่เราต้องใช้อะค่ะ เทลงไป น้ำผึ้งนั้นจะช่วยให้ผิวเราชุ่มชื้นมากขึ้นค่ะ แล้วก็บีบมะนาวลงไป กรดของมะนาวช่วยให้ผิวเราดูกระจ่างใสยิ่งขึ้นค่ะ บีบลงไป จากนั้นคนค่ะ บี้ กากกาแฟเราสามารถไปขอตามร้านกาแฟสดได้เลยนะคะ หาได้ง่าย หากมีความหนืดมากนะคะ แนะนำให้ผสมน้ำอุ่นลงไปนิดนึงค่ะ สังเกตผิว ตึ้งตึ้งดูชุ่มชื้นใช่ไหมล่ะ นี่ ค่ะ ก็เสร็จลงไปแล้วนะคะ ทั้งสองสูตร สูตรโยเกิร์ตแล้วก็สูตรน้ำผึ้งมะนาว ครั้งหน้าพอจะมีเทคนิคอะไรมาฝากสาวๆกัน คอยติดตามชมกันได้ที่ Anything TV อย่าลืม Subscribe กันเยอะๆนะคะ